สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้มาดูลำโพง 2 เครื่องกันนะครับ ก็เป็น EMBERTON 1 นะครับ กับ EMBERTON 3 นะครับ เครื่องนี้บลูทูธ 5.0 ตัวนี้บลูทูธ 5.3 บวก LE นะครับ LE ก็คือเป็น Low Energy ของบลูทูธนะครับ ช่วยให้สามารถประหยัดพลังงานได้ แล้วก็ส่งสัญญาณได้ไกลขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ แล้วก็ หลักๆชิปบลูทูธนี้เป็นของ Qualcomm อันนี้เป็นของ Aloha นะครับ จำไม่ได้ว่าเหมือนจะอยู่ในหูฟัง Momentum หรือว่าแบรนด์ไหนสักแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่จะใช้ชิปบลูทูธของบริษัทนี้นะครับ จะเป็นคนละบริษัทกันนะครับ ถ้าเป็น EMBERTON 2 ก็จะเป็นของ Qualcomm เหมือนกัน อันนี้จะเป็นบลูทูธ ตัวเดียวกับที่อยู่ใน WuBurn 3 Stanmore 3 Acton 3 นะครับ แล้วก็อยู่ใน WILLEN 2 ด้วย กำลังขับดอกลำโพง 20 วัตต์เท่ากันทั้ง 2 เครื่องนะครับ แต่คลาส D เป็นคนละตัวนะครับ ก็อายุอันนี้ 4 ปี ไม่เคยซ่อม แบตเตอรี่เสื่อมบ้าง ใช้น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าได้ครับ อันนี้อายุไม่ถึง 1 เดือนนะครับ ไม่เคยซ่อมไม่เคยเปลี่ยนอะไรเหมือนกัน เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ยังไม่เคยแกะด้วยครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า เก่ากับใหม่นะครับอ๋อลืมอีกนิดนึง ผมหยิบมาเมื่อกี้ ไอ้หน้ากากสีขาวเนี่ยครับ ถ้าเป็นมีขอบเป็นโฟมอย่างเงี้ยครับ จะไม่เก่ามากครับ อายุน่าจะประมาณ 2-3 ปีนะครับ แต่ถ้าจะเก่ามากมันต้องเป็นแบบตัวนี้นะครับ จะมีขอบเป็นเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ครับด้านใน อาจจะมีคลิปเก่าๆที่ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ น้ำหนักเขาจะเยอะกว่านิดนึงด้วย แล้วก็ตัว body ข้างในเขาก็เป็นคนละ ต่างกันเล็กน้อย บอร์ดก็ต่างกันเล็กน้อยกับตัว 1 ตัวอื่นๆนะครับ กับตัว 2 นี่ ตัวนี้คือจะไม่เหมือนใคร ก็จะเป็น 1 จริงๆ 1 แรกเลย กับอันนี้ 3 3 แรกเหมือนกัน แล้วก็ volume ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ 60% ทั้งคู่นะครับ ตั้งเท่ากันนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันทีละตัว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 2 อันนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไป หาเพลงสามช่าซะหน่อย
ได้อยู่ดอกนำกันสิฮักสิแพงกับปานด้วยตารับรองว่าฮักของเฮานั้นแค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันจะเป็นนิรันดร์ตลอดไป ในข้างในยางามปานนางฟ้าว่าสามเจยคันได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าน่ะหาใครลงเจ้าแหงมีแฟนละบ่เนาะยามเอ่ยถ้าเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักเจ้าสามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตา แหงเขาเต็มใจคิดพ่อแต่นางยามกินก็ยากยามนอนก็ยากสิหูไปเจ้าเข้ามาเหตุให้ใจตรงนี้ก็เสือกกะสนจนวุ่นวายลงมักเจ้าลายแม่สมเดือไทยหัวใจอายยกให้เธอเลย ได้โปรดเอาใจให้อายสาเจ้าบ่ต้องมาอธิบายบ่ต้องกังวลผู้ชายคนนี้มันเป็นคนดีบ่ใจร้ายที่หักที่แพงทานอมหัวใจจนสัวว่าฟ้าพังทลายฟังอายไปเด้อไอ้นี่ ไปแล้วเด้อแม่สมเลือไทย ได้โปรดเอาใจให้อายสาจะบ่ต้องว่าอธิบายบ่ต้องกังวลผู้ชายคนนี้มันเป็นคนดีบ่ใจร้ายสิหักสิแพงทนอมหัวใจจนสัวว่าฟ้าพังทลายฟังอายไว้เด้อไอ้นี่หักเจ้าไปแล้วเด้อแม่ชมเลือไทย ไอ้นี่หักเจ้าเข้าไปแล้ว เออได้ยินบ่น้อยนางเอ๋ยโอ้ยเงินคำกำแก้วก็มีบ่หลายพออีแม่ของเจ้าละเพิ่นสิว่าจังใดที่ลอยหอบมานำก็มีแต่ใจคันบ่จะตกลงแล้วก็สิขอมันไว้อายุตรงนี้บ่ได้ไปใส่วางใจได้เลยแม่สมหรือไทย แค่อยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนหรือน้องสิ
เดี๋ยวตอนท้ายคลิปอันนี้จะลองเปิด 2 ตัวพร้อมกันนะครับ
ให้บ่มีรถเก๋งมีแต่รถไถอยู่ตรงหน้าแล้วแต่สิว่าไอ้พาเอาใจว่าแต่ทางใจสิให้นา ชมเอ้ยชมงามอารามแท้ สวยดังนางฟ้าเจ้าสดแสง ในใจของใจไม่เคย
สวัสดีครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อสักครู่พอดีแบตเตอรี่หมดแล้วเครื่องเขาตัดไปอย่างนี้ครับ ก็เลยเสียงอาจจะขาดไปกลางทาง ผมยังไม่แน่ใจว่าขาดไปตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปต่อกับที่เดิมนะครับ ก็เราก็น่าจะฟังจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือในส่วนของดนตรี อันแรกอะครับ ผมชอบ ของเครื่องนี้นะครับของรุ่นหนึ่ง ส่วนดนตรีที่เป็นโจ๊ะโจ๊ะอันหลังอะครับผมชอบของเครื่อง3นะครับ ก็คือให้เสียงที่อันนี้ฟังสนุก อันนี้ฟังนุ่มๆเพลินๆ แต่ว่าพอเป็นดนตรีที่สนุกปุ๊บเขาเสียงเขาออกไม่ค่อยครบครับ เสียงออกอันๆหน่อย อันนี้เสียงออกครบ แต่ว่าดนตรีที่ช้าๆเนิบๆอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ครับให้เสียงได้ดี ผมค่อนข้างที่จะชอบตัวนี้เลยครับ แล้วผมเองก็ มีตัวนี้ซื้อไว้สะสมไว้2เครื่องเลย เพื่อที่จะเก็บ1เครื่องเนี่ยครับไว้เทสกับรุ่น2รุ่น3รุ่น4ไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะซ่อมกลับมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ก็จะใช้น้อยมาก ก็จะประมาณ2ชั่วโมงน่าจะได้ครับ แต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งจะเป็นสีเขียวอันนั้นผมจะใช้เยอะหน่อย ใช้ประมาณสักเดือนหนึ่งต้องมี 4-5 วันอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นปกติอยู่ในห้องทำงานนะครับ ผมจะใช้ตัว Woburn 3 แต่ว่ามาสัปดาห์นี้ครับ ผมมาใช้ดีฟัน นะครับ ก็ถ้าให้คะแนนก็ อาจจะให้คะแนนเท่ากัน เพราะว่าเหมาะกับคนละแนว นะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะซื้อใหม่ก็ลองฟังเครื่องจริงกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าให้ซื้อให้แนะนำครับ ก็คงจะซื้อรุ่นนี้ดีกว่า เพราะซื้อรุ่นนี้ครับ มันผลิตนานแล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างก็เสื่อมสภาพแล้ว บลูทูธก็เวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ พูดง่ายๆ ยังไงของใหม่ก็ดีกว่า นะครับ เพราะว่าอายุเขาห่างกันค่อนข้างเยอะประมาณ4ปี นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ